สวัสดีครับ พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับจัดได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงามนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะครับหลวงวิจารณ์ เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นพระที่ มีความสวยงามนะครับแล้วก็สมบูรณ์ พระทุกองค์จะมีความสมบูรณ์นะครับเป็นพระที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นพระอีกชุดหนึ่งที่สวยงาม เนื้อพระจะออกไปทางหนึบนุ่มนะครับ จะสังเกตได้ว่าพระชุดนี้จะมีพระกันอยู่ข้างหนึ่งนะครับคือ ข้างซ้ายขององค์พระขวามือของเรานะครับ เส้นซุ้มขององค์พระก็จะหนาใหญ่ รวมทั้งองค์พระแล้วก็เส้นซุ้ม อองค์พระเส้นซุ้มแล้วก็ฐานขององค์พระจะมีความคมชัดนะครับ พระองค์นี้ดูดูงดงามแล้วก็ดูมีมิติเข้มขลัง สังเกตได้ว่าที่พระเกศขององค์พระจะมีความคมชัดเห็นไหมครับ จะโค้งรับเข้ากับ จะโค้งแล้วก็ไปจรดที่เส้นซุ้มขององค์พระ เส้นซุ้มเรือนแก้วขององค์พระด้านในสังเกตไหมครับจะมีการหดเหี่ยวแล้วก็มีการม้วนเข้าหาตัวนะครับ บ่งบอกถึงอายุแล้วก็กาลเวลา เนื้อพระจะออกไปทางหนึบนุ่ม ด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนด้านหลังขององค์พระก็จะดู งดงามแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันจะสังเกตได้ว่ามีร่องรอยของหนอนด้นปูไตให้เห็นนะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่เนื้อสวย เป็นเนื้อที่ จะเรียกว่าสวยสึงหรือว่าขาวงาช้างก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีร่องรอยของการแตกปรินะครับ หนอนด้นปูไต ร่องรอยของการยุบย่นให้เห็น นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมาชมอีกองค์หนึ่งนะครับพระชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าองค์นะครับ ส่วนองค์ที่อยู่ในกล่องที่ท่านเห็นอยู่ด้านบนนะครับเป็น พระองค์ที่ผมได้นำไปประกวดนะครับติดอันดับที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ชม อตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับพระองค์ ที่ผมประกวดได้ที่หนึ่ง มาชมองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าพระชุดนี้ จะมีพระกัน อยู่ข้างเดียวคือทางด้านซ้ายมือเหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับแต่ละองค์ ดูครับดูร่องรอยของการแตกปริ ความแห้งนะครับความหดแห้งนี่คือธรรมชาติ ดูด้านข้างขอบขององค์พระนะครับมีร่องรอยของการแตกปริ เดี๋ยวมาชมองค์ถัดไปนะครับ สวยงามไม่ต่างกันแต่ละองค์นะครับ ชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะหยิบ นำมาให้ชมทีละองค์นะครับ เมื่อดูเสร็จแล้วผมจะนำขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับแต่ละองค์ ชมที่ องค์พระก่อนนะครับ ผมจะให้ ชมที่ภาพรวมของแต่ละองค์ก่อน ก่อนที่จะก่อนที่จะขึ้นกล้องขยายสูงนะครับ ก่อนที่จะนำขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชม จะสังเกตได้ว่าพระทุกองค์จะเห็นปลายเท้าได้อย่างเด่นชัด นี่คือความคมชัดขององค์พระนะครับ ถ้าถ้าได้ไปอยู่ในกรอบหรือว่าตลับนะครับพระชุดนี้จะสวยงามและก็เด่นชัดมากๆครับ เดี๋ยวผมจะนำพระทีละองค์ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ เดี๋ยวมาชมองค์ที่ผ่านการประกวดได้ที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือองค์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชม นี่ครับ เป็นพระ ชุดเดียวกันแล้วก็เนื้อเดียวกันนะครับ องค์นี้ได้ผ่านการประกวดมาแล้วติดอันดับที่หนึ่ง ก็ถือว่า ภูมิใจมากครับ สำหรับพระชุดนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ใบที่ผมผ่านการประกวดนะครับ ก็คือใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระทีละองค์ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับมาเริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะครับ ขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นได้ว่าเนื้อพระนะครับ จะมีความสวยซึ้งจะขาวจะออกไปทางเขางาช้างนะครับ จะมีร่องรอยของความเหี่ยวยุบย่นให้เห็น มีร่องรอยของความเก่านะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่เห็นฝังอยู่เห็นไหมครับเป็น น่าจะเป็นผงทองนะครับที่ฝังอยู่ที่เนื้อขององค์พระ สังเกตดูดีๆนะครับจะมีมากมายทั่วทั้งองค์พระ แต่จะไม่เม็ดใหญ่นะครับจะเป็นผงทองเม็ดเม็ดเล็กๆจะมีปะปลายอยู่ทั่วทั้งองค์พระ ดูการแตกปริขององค์พระ พระเมื่อ ได้อายุนะครับร้อยกว่าปีก็จะมีการงอกขึ้นมา เพื่อเติมเต็ม ตรงที่แตกนะครับ เดี๋ยวมาชมองค์ที่สองนะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับเนื้อพระจะ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยซึ้ง จะเห็นได้ว่ามีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเป็นเนื้อกรุของเมืองกำแพงเพชร ที่ฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ พระร้อยกว่าปีนะครับเนื้อเป็นหินอ่อนไปแล้วนะครับ เขางาช้าง เดี๋ยวมาชมดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ได้ชม นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีร่องรอยของความเหี่ยวยุบย่นให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับ ดูการแตกปลีนะครับนี่คือธรรมชาติ จัดได้ว่าเป็นเนื้อที่สวยซึ้งมากๆเลย เห็นไหมครับ จะมีหนอนด้นปูไต ร่องรอยของความเหี่ยวยุบย่นให้เห็น จะเห็นได้ว่าพระทุกองค์นะครับจะมี คล้ายๆกับแผ่นฟิล์มบางๆนะครับที่เคลือบอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ เป็นอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจากแคลไซต์นะครับที่ขึ้นมา ด้วย กาลเวลานะครับ แคลไซต์ได้ขึ้นมาปกคลุมที่พื้นผิวขององค์พระ ทำให้พระเนื้อพระมีความเบานะครับ มาชมองค์ ที่สามนะครับ ก็จะไม่มีความต่างนะครับ เพราะว่าเป็นพระชุดเดียวกัน ที่ผมนำขึ้นกล้องให้ได้ชมทุกองค์นะครับก็เพื่อว่า จะให้ท่านรู้ว่าพระทุกองค์จะมีเนื้อมวลสารที่เหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะไม่ให้ดูนานแต่ละองค์นะครับ เอาแค่พอรู้ว่าเป็นพระเนื้อเดียวกันแล้วก็ชุดเดียวกันก็พอนะครับ มาชมองค์ที่สี่ครับ เดี๋ยวมาชมองค์สุดท้ายนะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นพระอีกชุดหนึ่งที่ ดูสวยงามและก็ดูเข้มขลังนะครับเป็นพระสมเด็จสมเด็จพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาองค์ ที่ผมประกวดได้ที่หนึ่งขึ้นกล้องให้ได้ชมนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นพระเนื้อเดียวกัน คือองค์ที่ผมประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้ประกวดได้ที่หนึ่ง แล้วห้าองค์นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็เท่ากับ ห้าองค์นี้ก็เท่ากับเป็นตัวแทนขององค์นี้ก็เป็นตัวแทนของห้าองค์นะครับ ที่ผมนำให้ชม ถือได้ว่าเป็นพระชุดเดียวกัน ถ้านำเอาไปประกวดทั้งห้าองค์ก็ น่าจะผ่านนะครับ ก็จะได้ว่าเป็นพระที่ดูเข้มขลังและก็มีความสมบูรณ์นะครับ อีกชุดหนึ่ง หากว่าท่านใดสนใจนะครับอยากจะเช่าหาไปบูชาก็สามารถแคปหน้าจอไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เพิ่มภาพไปทีละองค์นะครับ หากว่าชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอไปได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าท่านใด ชื่นชอบคลิปที่ผมทำก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ